สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All Update ครับสำหรับ Update Crypto ในวันนี้ครับ ประจำวันที่ 10 กันยายนนะครับ ช่วงเวลาประมาณ 11 โมงครึ่งในวันนี้นะครับ ก็จะมาพบกับเหรียญ Ethereum นะครับ ETHBUSD Ethereum นะครับ ETHBUSD นะครับ ก็จะเป็นเหรียญคู่นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับที่ทุกๆท่านเห็นนะครับ ก็จะเป็นกราฟนะครับที่แสดงถึงแนวรับแนวต้านของ Ethereum นะครับ ที่ผมได้ คาดคะเนเอาไว้นะครับ สำหรับ Ethereum นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญใหญ่เหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทำเป็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกด้วยหรือไม่นะครับ ยังไงก็ฝากลองติดตามราคากันดูนะครับ สำหรับ Ethereum นะครับ ผมมองว่าเป็นแนวโน้มของการกลับตัวขึ้นนะครับ จากขาลงนะครับ การกลับตัวขึ้นจากขาลง โดยที่จะมีนะครับ แนวต้านนะครับ ตามเมาส์ที่ผมชี้อยู่ขณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำสี่เหลี่ยมกรอบไว้ให้ แนวต้านนะครับจะประกอบไปด้วยสีเขียวนะครับ เส้นเล็กนะครับ 2 เส้นนี้ก่อนนะครับ แนวต้านอันนี้เป็นแนวต้านสำคัญเลยนะครับ ย้ำว่าเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ซึ่งแรงส่งนะครับที่จะทำให้ทะลุขึ้นไปเนี่ยมีได้สูงมากนะครับ จะขึ้นไปทดสอบนะครับ 1,800 ก่อนเป็นจุดแรกนะครับ 1,800 1,810 นะครับ เป็นจุดแรก ส่วนเส้นสีดำที่อยู่ข้างบนนี้ครับ มันเป็นเส้นที่เหนือจินตนาการนะครับ มันเป็นเส้นที่เหนือจินตนาการ ถ้าหากว่าแรงส่งนะครับ เปลี่ยนจากลงเป็นขึ้นในรอบนี้ แล้วมีแรงส่งมากกว่าปกตินะครับ จะสามารถขึ้นไปทดสอบ 1,900 ได้นะครับ จะขึ้นไปทดสอบนะครับ 1,900 ได้ ซึ่งถามว่าในลำดับแรกนะครับ ผมขอให้ทะลุตรงนี้ก่อน เป็นตัวที่1นะครับ อันที่1ไปก่อน เอาง่ายๆแค่นี้ก่อนนะครับ จุดที่1 แล้วถ้าหากว่าพุ่งแรงจริงๆนะครับ พุ่งแรงจริงๆ จะเป็นการไซด์เวย์นะครับ กรอบข้างบนตรงนี้เป็น choice ที่2นะครับ เป็น choice ที่2 ซึ่งผมมองว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ในทิศทางของขาขึ้นในภาวะปัจจุบันนี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ ถ้าหากว่าอยู่ดีๆนะครับ มีการอ่อนตัวลงมานะครับ มันจะมา sideway นะครับ ในกรอบโซนตรงนี้ก่อนนะครับ ในกรอบโซนตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดคาบเกี่ยวนะครับ ระหว่างแนวต้านหลัก นะครับ กับแนวรับหลักนะครับ แนวรับหลักก็คือเส้นสีแดงนะครับ 2 เส้นนี้ที่ผมไฮไลท์อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นต้านนะครับ อันนี้จะเป็นต้าน และอันนี้จะเป็นรับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นแนวต้านนะครับก็คือกรอบเส้นเล็กๆตรงนี้นะครับ แนวต้านนะครับมันคือราคาโดยบริเวณนะครับเป็น 1,720 นะครับถึง 1,750 นะครับ 1,750 ถึง 1,750 จะเป็นแนวต้านนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นแนวรับนะครับ จะอยู่ที่บริเวณนะครับ 1,650 ถึง 1,640 นะครับก็จะเป็นกรอบสั้นๆประมาณนี้นะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับเพราะว่าอันเนี้ย ราคามันขึ้นมาทะลุค่อนข้างแรงแล้วนะครับอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้ราคาเนี่ยเริ่มที่จะชะลอความผันผวนนะชะลอความผันผวนแล้วก็เลือกทิศนะครับซึ่งตอนนี้นะครับแกว่งตัวเกาะอยู่แนวต้านก็มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปตาม choice ที่1และถ้าหากว่ามีแรงส่งหรือดีดดีๆนะดีดดีๆอาจจะทะลุไปที่ choice ที่2ก็คือ 1,900 ได้นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นกรอบของการ sideway ไปนะครับผมอาจจะ ลองทำให้ดูนะครับอันนี้อาจจะเป็นกรอบ sideway แบบ เขาเรียกว่า ยังไงดีคือกรอบ sideway up แล้วกันนะครับอาจจะ sideway ก็แก๊กๆนิดนึงแล้วก็ผ่านไปได้นะครับกรอบ sideway แก๊กๆแก๊กๆแล้วก็ผ่านไปได้นะครับตาม choice 1และ choice ที่2นะครับก็สำหรับวันนี้ครับอัปเดตนะครับการเคลื่อนไหวของราคา Ethereum นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับฝากกดถูกใจนะครับฝากกดติดตามนะครับให้กับช่อง All Update ด้วยนะครับสวัสดีครับ